รอบๆด้วยนะครับ จากปัญหาคลองแม่ข่าที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับน้ำเสียต่างๆ มาอย่างยาวนานนะครับ ตอนนี้กลายมาเป็นอีกหนึ่งสถานที่ยอดฮิต เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของตัวเมืองเชียงใหม่เลย ที่สามารถสร้างชีวิตใหม่ สร้างอาชีพเศรษฐกิจรายได้ให้กับชุมชนนะครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามได้จากรายงานครับ
และนี่นะคะก็คือคลองแม่ข่าในปัจจุบัน จากคลองที่มีปัญหาน้ำเน่าเสีย จนกลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากในตัวเมืองเชียงใหม่ และใครมาก็ไม่พลาดที่จะถ่ายรูปลงโซเชียล ในอดีตนั้นคลองแม่ข่าได้รับผลกระทบจากการที่เมืองขยายตัว มีการทิ้งขยะและระบายน้ำเสียลงสู่ลำคลอง จนกลายเป็นคลองเน่าเสีย ยังไม่รวมกับปัญหาที่ชุมชนบุกรุกที่ดินสาธารณะ และมีผู้อาศัยอยู่อย่างหนาแน่น จนมีกระทั่งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรอิสระ และนักวิชาการทุกสาขาที่เกี่ยวข้อง ร่วมทำโครงการพัฒนาฟื้นฟูปรับปรุงภูมิทัศน์คลองแม่ข่าให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง
เพราะเป็นพื้นที่ที่มีความคาบเกี่ยวระหว่างหน่วยงานหลายๆหน่วยงานกันมากที่สุดละ แล้วก็มีชุมชนอยู่ค่อนข้างหนาแน่น แล้วก็คาดว่าจะเป็นจุดที่มันเป็นโซนที่ทำยากมากที่สุด ก็เลยเลือกที่จะเข้ามาทำจุดนี้กันก่อน ก็มีการสำรวจตั้งแต่ปี 60 ถึงปี 62 ในช่วงต้นนะครับ ก็มีการตั้งโครงการว่าอยากจะทำให้หลังบ้านเป็น หน้าบ้านของทุกคน แล้ววันนี้ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จไปส่วนหนึ่งนะครับ หลังจากนี้ก็ต้องมีการพัฒนาต่อไปว่าคลองแม่ข่าเราจะทำออกมาต่อไป หลังจากนี้อีกได้อีกกี่เฟส
คิดว่า มันจะทำได้ถึงขนาดนี้เนาะ แต่ต้องขอบคุณหน่วยงานทุกภาครัฐและเอกชนเนาะ แล้วก็ชาวบ้านด้วยให้ความร่วมมือ แล้วก็จากคลองที่มันเน่าเสียเนาะกลับมา ช่วยกัน พัฒนามันก็ต้องเริ่มต้นจากชาวบ้านก่อน หน่วยงานเพิ่นเล็งเห็น ก็เข้ามาร่วม พัฒนาหางบประมาณมา
ที่ผ่านมาเทศบาลนครเชียงใหม่ ร่วมกับเครือข่ายภาคประชาชน ปรับปรุงภูมิทัศน์คลองแม่ข่า ทำสองข้างริมคลองให้เป็นทางเดินเท้า และเส้นทางจักรยานเลียบคลอง ปัจจุบันกำลังดำเนินการโครงการระยะเฟสที่ 2 ส่วนการปรับปรุงคุณภาพน้ำในลำคลองนั้น จัดทำโครงการรวบรวมน้ำเสีย เพื่อส่งน้ำเสียจากชุมชนเข้าสู่สถานีบำบัดน้ำเสีย พลิกฟื้นระบบนิเวศคลองแม่ข่าขึ้นมา รวมถึงรณรงค์ให้ชาวบ้านเปลี่ยนหลังบ้านเป็นหน้าบ้าน ปลูกดอกไม้ ต้นไม้ พืชผักสวนครัว เปิดร้านขายของ ขายกาแฟ ขายอาหาร ทำให้มีรายได้ให้กับคนในชุมชนมากยิ่งขึ้น
พูดถึงรายได้นี่ก็ ดูดีอยู่ก็ คนเฒ่าหมู่นี้ก็ยังแควนน้อย ก็บ่เชื่อว่าจะได้อะหยังนักหนาเนาะ ก็หมอกพอกินพอใจก็มันดีขึ้นเนาะ ร้อยนะพวกเรามีเป็น 80% เนาะรายได้เนี่ยก็ช่วยกันไป นิดๆหน่อยๆได้พ่องบ่ได้พ่องมันผสมผสานกันไปเนาะอย่างลูกค้าลูกๆหลานๆมาขายให้เขาขายไป ได้กับน้ำกับไฟเขานิดๆหน่อยๆ
ทั้งนี้การที่จะทำให้คลองแม่ข่ากลับมาเป็นคลองที่สวยงามได้ เกิดจากความร่วมมือของเจ้าหน้าที่ และชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณริมคลองทำให้ชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีบรรยากาศที่สวยงามน่าท่องเที่ยว จนทำให้คลองแม่ข่ากลายเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่ ชาลลัย หอมสุวรรณ นักศึกษาฝึกประสบการณ์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์รายงาน